Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ 42 นะครับ part ที่แล้วครับ เราได้บุกเข้าไปช่วยเหลือพวกเฟนเลที่เป็นมิตรกับพวกเกเออร์นะครับ แล้วก็ปล่อยพวกมันออกมาจากถ้ำได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ Spec Ops ด่านต่อไปนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของดาว Borealis แล้วก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของโปรเจกต์ Iron Marine ของเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับด่านสุดท้ายคือด่านนี้ครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Hand of the King นะครับ ส่วนของรายละเอียดของข้อมูลด่านนะครับ หลังสงคราม ราชาได้ถอนตัวออกจากป้อมปราการ และใช้มือของ Nexus เป็นบัลลังก์ ฝูงลาอัดฝูงใหม่ได้ถูกปล่อยตัวลงมาใกล้ๆ และมุ่งหน้าเข้าสู่เขตอาณานิคมใหม่ที่เหลืออยู่ แน่นอนว่าเพื่อทำลาย ไม่ว่าพวกมันจะต้องการอะไร เราต้องปกป้องมือเอาไว้ให้ได้ บางทีอาจจะมีบางอย่างที่ควรค่าแก่การศึกษา เป้าหมายของภารกิจครั้งนี้นะครับ คือปกป้องมือของ Nexus นะครับ จากพวกราอัดฝูงใหญ่ครับ โอเค แปลว่าด่านนี้เป็นด่านคุ้มกัน ป้องกันเป็นหลัก งั้นก็ได้เวลาละ ถึงเวลาจัดของหนักๆกันมาเลยดีกว่า อันนี้ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มเลย งานนี้ด่านสุดท้ายแล้ว จัดหนักไปเลย โอเค หมดตัวละ แล้วก็เพื่อจะปิดให้สมศักดิ์ศรี เราเริ่มต้นด้วยแท็กกิน
Ready for action.
ถ้าจะปิดก็ต้องปิดด้วยแท็กกิน โอเค
Move out, Marines.
เอาละ มาดูกันละ ได้เวลาลุยกับด่านสุดท้ายของเราแล้วนะครับ สำหรับโปรเจกต์อันยาวนานกว่าหลายเดือนของเรา <laughs> มาดูกันครับว่า คราวนี้เราจะรอดไปจากภารกิจนี้ไหมครับ ถึงเวลารบครั้งสุดท้ายของเราแล้ว 3 2 1 โอเค เอาละ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย จรวด เลเซอร์ เดี๋ยว วันนี้
Right away.
เคลื่อนทัพไปตรงนี้
Understood.
นี่ แล้วก็อันนี้มาอยู่ตรงนี้
Honored.
คอยช่วย แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเลเซอร์ มาอยู่ตรงกลาง
Positioning. 5 by 5.
ยิงมัน นี่ ถอยก่อน
Without fail.
เดี๋ยวแม่งโดนยิง
Yes.
sniper โดนยิงเว้ย โอเค
Target locked.
ถ้ากิน ไป
Got it.
Shark bot enabled.
At me again. I dare you. I double dare you.
Target locked. Target locked.
โอเค
Loud and clear.
อันนี้เอาเป็น เพิ่มไปเรื่อยๆ
Target locked.
อันนี้เอาอันนี้ เพิ่มไปนี้ด้วย ลุย เอามา
On my... Is this according to plan?
Target locked.
ยิง ลุย
Solid copy. Time for an extra punch.
Recycle this.
ยิงมัน ยิงมัน
Charge!
โอเค เพิ่มอะไรได้เยอะเลย หนึ่ง เอาอันนี้ก่อน
Tap me again.
ถอยถอย
I dare you. I double dare you.
เอาไป ลุย ถ้ากินลุย
On the move. Is this according to plan?
หน่วยมอท่า
Shark bot enabled.
เพิ่มเกราะก่อน ถอย
Ready for action.
โอเค
Move, move, move!
หน่วยมอท่า ลุยได้เลย
Sorry, it's too heavy.
ไป เดี๋ยว ตรงนี้เอาจรวดตรงนี้ ลุยลุยลุย
At 4, can at me again. I dare you.
ถอย
I double dare you.
Recycle this.
Got it.
มั่ง เอาลุย เรียบร้อย เดี๋ยวข้างบนนี้เอาเป็นเลเซอร์ก่อนแล้วกัน
Shock bot enabled.
เอามา
Is this according to plan?
Time for an extra punch. Shields up.
On my way.
ถล่มพวกมัน
Is this according to plan?
ถอยถอยถอย
Solid copy.
เลเซอร์ พร้อม นี่ไป ตูม
Roger, so far.
ยิงพวกมัน
Punch. Charge!
ยังชิวๆอยู่
At me again. I dare you. I double dare you.
แต่อนาคตไม่ แน่ อย่าประมาทดีกว่า
Shock bot enabled.
เข้ามา
Recycle this.
อัปเกรดไปเรื่อยๆเว้ย
Pushing.
Shields up.
กลางเกราะแล้วลุย โอเค เอา ถอย
On the move. Is this according to plan?
เฮ้ยแม่งตัว
10-4, Commander.
ปัญหามาละ
Time for an extra punch.
At me again.
ยิงมัน
I dare you. I double dare you.
Got it.
At me again. I dare you. I double dare you.
โอเค ไป แล้วถอยเลย
Ready for... Is this according to plan?
ไอตัวนี้ตัวปัญหา
Target locked.
มา เอ้ยเอาแล้ว
Target locked.
Loud and clear.
ถอย
Shoot and scoot.
At me again. I dare you. I double dare you.
ยิงมัน
On my... Is this according to plan?
Covering ground.
Punch.
โอเค
Stationing.
Watch out!
Pressing on.
Solid.
At me again. I dare you. I double dare you.
ยิงมัน หมอท่าลุย ไหนด่านสุดท้ายแล้ว จัดหนักให้เต็มที่ไปเลย
Charge!
มาตรงนี้ แต่กิน
Is this according to plan?
ไป
Pushing.
ป้องกันไว้ นี่
Is this according to plan?
ถอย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  โอเคพังละ ถอย
At me again. I dare you. I double dare you. I like to move it, move it.
ลุยลุย
Shock bot enabled.
Got it.
At me again. I dare you. I double dare you.
ตูม หน้าปาล์ม
Loud and clear.
Roll with punch.
เพิ่ม
Target locked.
Ready for action. Time for an extra punch.
ยิง
Shields up.
On. Is this according to plan?
Target locked.
โอเคมา
Target locked.
Solid copy.
ลุยลุยลุย แพ็กกินไป
Ready for action.
ลุย
Shockbot enabled.
เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยแหละจะเผื่อแม่งบุกเข้ามาอีก ตอนนี้ชิวๆอนาคตไม่แน่ ดูให้ดีก่อน มีอะไรตายไหมเนี่ย โอเค เพิ่ม Ranger เข้าไป
Out and out.
เพิ่ม Ranger เข้าไปในแนวรบเลย
Charge!
Happen again.
I dare you. I double dare you.
โอเค
Target locked.
แล้วก็ตรงนี้ สร้างองครักษ์ก่อน เดี๋ยวเผื่อแม่งบุกเข้าไปด้านในได้ เราจะได้มีตัวป้องกันมั่ง
Punching.
ไป โอเค ตายละ
Target locked.
โอ้ หมาป่าเฟนเลมาด้วย
On the move.
คราวนี้มันคงไม่ใช่เป็นมิตรเหมือนกับพวกเราคราวก่อนแล้วล่ะ โอเค ไหน มันจะมาละ สกัดไว้ก่อน รอมันมารวมตัวกัน โอเค พัง เรียบร้อย
Target locked.
องครักษ์มา เถิบเข้ามานิดนึง เป็นตัวล่อเป้าก่อน นี่ ไป
Shockbot enabled. Recycle this.
โอเค อุ้ย
Ready for action. Is this according to plan?
Time for a shield punch.
ถอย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 
I dare you. I double dare you.
นี่ เรียบร้อย
Got it.
ไปไปเราไป
Is this according to plan?
ยิงยิงยิงแท็กกินยิงยิงยิง โอ้แม่งโผล่มาเพียบเลยเว้ยหมาป่า
To the front.
Loud and clear.
มา ไป
Target locked.
เพิ่มองครักษ์เอาละ
Grenade!
Shockbot enabled.
ไป
Ready for action.
เก็บทรัพยากรเพิ่ม โอ้แห่มาเพียบเลยงานนี้
Ready for action.
ไป ไปกินไปเก็บก่อน เพิ่มการอัปเกรดเพิ่มขึ้น อันนี้รอเป้าไว้ก่อน
Target locked.
ไป ไปไปกินไปเก็บ
Target locked.
Engineer
Cycle this.
บุกได้
All right.
Sharkbot enabled.
ไป
For action.
เร็วเข้า ดูดิไม่นานแน่งานนี้ ไปอีกไปอีก เอามา ปูพรมไปเลย
Target locked.
ไปไปกินเก็บอันสุดท้าย เอามา
Ready for action.
พร้อมละ ลุย
Surat me Foga.
เดี๋ยวนี้ มาอยู่ตรงนี้
Convenient.
Ready for action. Time for an extra punch.
ยิง ถอย
Ready for action.
Sharkbot enabled.
นี่แน่ เอา ไปลุยลุยลุย
Sorry, it's too heavy.
ยิง
On my at me again.
ถอย
I dare you. I double dare you.
Target locked.
Shields up. Time for an extra punch.
เอา เปิดปืนอัตโนมัติหน่อยเว้ยยิงถล่มเร็ว โอ้ไม่มากันเพียบเลย โอเค เยอะจริงเยอะจังมานี่มา เรียบร้อย
Target locked.
หมดไหมหมดไหม ไม่ตัวปัญหาโผล่มาแล้ว
Ready for action. Shields up. Solid copy.
ถอย
Charge! Is this according to plan?
ถอย
Pushing. Ready for action.
ไป
Target locked.
At me again. I dare you. I double dare you.
โอเค
Time for an extra punch.
Cycle this.
เอาลุย เอายิงมันยิงมัน
Target locked.
ป้องกันเอาไว้อย่าให้หลุดเข้ามาได้ เรียบร้อย โอ้โห มามากมาย โอเค ด่านสุดท้ายเคลียร์หมดแล้ว ตอนนี้ทุกด่าน เดี๋ยวมาดูสิ ทุกดาว 100% หมดหรือยัง บูเลลิส 100% อาเซนดาอา 100% ซาการ 100% โอเค ทั้ง 3 ดาว 100% หมดแล้ว ก็แปลว่าเป็นการปิดโปรเจกต์ของ Iron Marine อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งด่านปกติและก็ด่าน Spec Ops ทั้งหมดด้วยกันนะครับ ก็ ผมว่าสำหรับ part นี้นะครับ คงต้องขอ ปิดโปรเจกต์ Iron Marine นะครับ ที่ยาวนานของเรานะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ สำหรับในโปรเจกต์ต่อไปของเรานะครับ คงจะเดากันได้นะครับ ก็คือเราจะยังอยู่กับเกมของค่าย Ironhide Studio เช่นเดิมนะครับ แต่ จะย้อนกลับไปยังอาณาจักรของลีนีเลียนะครับ ก็คือ Kingdom Rush ภาค Vengeance นะครับ ซึ่งก็รอเล่นได้เลยครับ งั้นก็สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ กับเกม Kingdom Rush ภาค Vengeance นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ